สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอในของ iPad Gen 6 นะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะสีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีรีพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลนะคะ ไม่มีกระตุกนะคะ นี่นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ หน้าจอสัมผัสได้ สามารถดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนจอในของ iPad Gen 6 นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ